คือจริงๆอ่ะหลักๆ support มันมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวหรอกครับ support มัน support ที่เห็นว่าเป็น support จริงๆอ่ะ มันมีไม่เยอะ นะครับ ก็อ่ะเนี่ยลิเบต้าพระเอกก็เป็น sup burst sup burst ก็คือการที่แบบว่ามาถึงปุ๊บเรา buff โจมตีใช่ไหมแล้วก็ซัดเลยอะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็จะเป็น burst เพราะว่าพระเอกจะได้โบนัสการโจมตีอ่ะเยอะ เยอะกว่าตัว sup อื่นๆนะครับ อันนี้ผมจะกดแบบตัวละคร support มาให้ดูตรงนี้ก่อนนะว่าแบบว่า ตัวไหนเป็นแบบ ตัว sup ที่แบบ sup ชัดเจน หรือมันจะมี sup อเนกประสงค์ sup อเนกประสงค์นี่ก็คือ ตัวผู้ไม่นับครับ what the fuck นับดิเพื่อน โคตรเก่ง พระเอกนี่คือแบบว่า buff ตีกายแรงสุดในเกมแล้ว แต่ว่าต้องเป็น burst นะ มัน จะอยู่แค่ turn เดียว แล้วมันก็จะต้องรอ buff ใหม่ แต่ว่าตัวอื่นอ่ะจะอยู่หลาย turn พวกลิเบต้า พวกเนี่ย น้องแว่นเอลิเนสหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนาะมันอันเนี้ยจะเป็น sup ที่แบบว่า sup แบบ sup ร้อยอ่ะ เรียกว่า sup ร้อยเลยก็ได้ แต่จริงๆ พระเอกก็ไม่ sup ร้อยเนาะเอาพระเอกออกแล้วกัน sup ร้อย เพราะว่ามันจะมี sup อเนกประสงค์ sup อเนกประสงค์อย่างใครอย่างเช่นอะเซนิตอย่างเงี้ย เซนิตเป็นตัวล็อกเป้า แต่ก็ไม่ใช่ damage แต่มันก็เรียกว่า support ไงเพราะว่าล็อกเป้า พอล็อกเป้าเสร็จปุ๊บ ทุกคนจะตีไปที่ตรงนั้น และตีไปที่ตรงนั้นทำให้ตรงแบบตัวละครตรงนั้นรับ damage ตัวเดียวและแรงขึ้น อันนี้ก็เรียกว่า support เหมือนกัน แต่เป็น sup อเนกประสงค์แล้วกันที่ไม่สามารถ heal ได้ ไม่สามารถ buff damage ได้ แต่สามารถล็อกเป้าให้ตัวละครอื่นตีแรงขึ้นได้ เป็นเป้าเดียว ประมาณนั้น อันนี้เราจะยังไม่พูดถึงตอนนั้นแล้วกัน อันเนี้ยมันก็ต้องอาศัยความเข้าใจในตัวละครทีนึงนะครับผม ส่วนใครบอกว่า เอ้ยผมไม่มีเซนิตแต่ผมอยากได้ตัวล็อกเป้า จะเอาตัวอะไรแทน นี่ครับ ตัว3ดาว ตัว3ดาวที่ทุกคนมองข้าม น้องคนนี้จิ๋วแต่แจ๋วเนี่ยสามารถล็อกเป้าได้เหมือนกัน ทำไปเล่นไป ผม use ตัวนี้
私の実力
ตัวนี้นะครับผม
見せてあげる。
เนี่ย สามารถเพิ่ม alternate fire ได้เหมือนกันนะครับผม ล็อกเป้าได้เหมือนกัน เป๊ะเลยนะครับผม เหมือนเซนิตเลย แต่แค่ใช้ SP1 เซนิตถ้าสมมติว่าอัพมากับทำโพมาจะใช้ SP0
仲間はこの手で守る。
แค่นั้นเอง ตรงนี้นะครับผมก็คือยิงได้ทุก turn ล็อกเป้าได้เหมือนกัน ถ้าต้องการการล็อกเป้าเนาะ แต่ว่าเซนิตเนี่ยอย่างที่เห็นว่าตรงเนี้ยมันจะมีทำให้ศัตรูเนี่ยติดอ่อนแอ 100% 4 turn ด้วยนะครับผม นั่นผมถึงบอกว่าเนี่ยแหละคือเป็น sup ที่แบบว่า ไม่ใช่ sup ร้อยแต่เป็น sup อเนกประสงค์ประมาณนี้นะครับผมไปที่ท่าแสง support ก็สำหรับท่าแสงเนาะก็เป็น เอลิเนสนี่ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะน้องแว่นเอลิเนสเนี่ย น้องแว่นนี้
始めましょう。
ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะเริ่มต้นเลย แล้วก็นี่
今日のために準備したの。
เฮเลนาชุดนี้นะครับ ชุด B rank ไม่ว่าจะเป็นทีมกายหรือทีมเวทก็ใช้ได้ถ้ามีนะ เพราะว่าน้องบวก crit rate อ่ะ 50%นะครับ แต่ว่า main หลักของน้องจะบวกเป็นตี magic แรงขึ้น 100% นะครับ อันนี้คือ sup หลัก แล้วก็มีใครอีกนี่
ねえ、見て。
เลฟิเทียนะครับผมทำให้ chain เพิ่มขึ้นนะครับผมทุกครั้งที่ น้อง buff แล้วอยู่ 9 ช่องรอบตัวน้องเนาะก็คือน้องจะเพิ่ม chain ให้ทุกครั้งที่เราโจมตี chain มันจะเบิ้ล chain มันจะเบิ้ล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 ขึ้นไปแล้วทำให้ตีธาตุแรงขึ้นด้วย 100% เหมือนเป็นแดน่าย่อมๆสมมุติว่าเรา เฮเลนาไอดอลสุดจริงเฮ้ยสุดจริงนะ คนที่คอสเพย์เมื่องานล่าสุดอะสุดจริง <laughs> เอามาต่อเรื่องนี้ก็คือแบบว่าเป็นแดน่าย่อมเพราะว่าทำให้ตีธาตุแรงขึ้นด้วยนะครับผมเนี่ยสามารถใช้แทนได้บางทีเวลาเราตีบอสแบบว่า fiend hunter ที่เป็นบอสอีเวนต์อะบางทีทีม1อะเราต้องใช้แดน่าใช่ไหมทีม2เราไม่มีตัวตีธาตุเราก็ใช้น้องเนี่ยเลฟิเทียแทนได้นะครับผม แล้วก็อีกชุดหนึ่งของน้องอ่ะก็สามารถแบบว่า regen ไอ้นี่ได้นะครับผม regen SP ได้ด้วยแล้วก็ได้เป็น cri damage แรงขึ้นด้วยนะครับเนี่ยอันนี้คือแบบ sup ล้วนนะครับผม sup ล้วนๆเลยที่แบบว่าไม่ได้มีอเนกประสงค์อันอื่นเลยนะครับ นี่ผมจะขอพูดไว้ยาวหน่อยละกันเพราะว่าเดี๋ยวจะตัดตรงเนี้ย ลงไปเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งเลยในช่องให้พูดถึงเรื่องตัวละคร sup เนี่ยเพราะมีคนขอมานะครับผม สำหรับสายมืดเหรอ support สายมืดคือตัวอะไร อ่ะนี่อ่ะ
いません。
หาง่ายๆซาเมทุกคนมีนะครับผมsupport สายมืดอันเนี้ยก็คือบวก buff Magic Attack นะครับผมกับ buff Attack ธรรมดาก็คือบวก2สายเหมือนกันแต่มันเบาอ่ะแล้วก็ buff แค่ turn เดียวด้วยเห็นไหมก็คือต้องใช้ทุก turn อ่ะ แล้วมันใช้1ทุก turn แต่ buff อยู่แค่ turn เดียว2 turn ที่เราเห็นตรงเนี้ยนั่นหมายความว่า2 turn คือ turn เรา1 turn มอนก็นับเป็น turn ที่2นะครับพอกลับมา buff หมดนะครับตรงเนี้ยเรื่อง turn ของเกมนี้เนี่ย จะนับเป็น turn สลับคือ turn ที่1คือ turn เรา turn ที่2คือ turn มอน turn ที่3คือ turn เรา turn ที่4คือ turn มอน turn ที่5คือ turn เรา turn เราจะเป็น turn เลขคี่นะครับผม จะนับอย่างนี้ไม่ใช่เห็นว่าเขียนตรงนี้2 turn นั่นหมายความว่าจะ buff เรา2 turn นะไม่ใช่นะครับ มันจะนับรวม turn มอนเป็นสลับกันไปด้วยอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นความเข้าใจเรื่อง turn อีกอย่างหนึ่งสำหรับเกมนี้เนาะ
皆さんとご一緒します。
เนี่ยน้องซาเมนี้ก็เป็น sup ที่หาง่ายแล้วก็
命は等しく大切なものなのですが。
ชุดเนี้ยทำให้ มอนที่โดนโจมตีนะครับผมโดนตีเวทแรงขึ้น 50% นะครับอันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะสำหรับคนที่ เป็นมือใหม่หรืออาจจะเป็นมือเก่าแล้วต้องการหาตัวแบบนี้หรืออะไรยังไงนะครับผมเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยคนที่เล่นทีมเวทก็จะมีน้องซาเมชุดนี้เนี่ยติดไว้เพื่อให้ทำให้ตีเวทได้แรงขึ้น 50% นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วแหละเพราะว่าตัวอื่นมัน buff แบบ buff damage เลยไปละนะครับผมแล้วก็ sup ล้วนของทีมมืดอีกตัวหนึ่งก็คือนี่
結局戦うとおっしゃるのですか？
เอลพิส นะครับผมก็คือ
仕方がありませんね。
buff cri rate แล้วก็ buff ตี Magic Attack ไปเลย ก็คือเป็นน้องแว่นนั่นแหละ คือน้องแว่นทางเวทนะครับผม อันนี้เรียกว่าน้องแว่นทางเวทละกัน เป็นน้องแว่นทางเวทนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึง sup ที่เป็น sup อเนกประสงค์ ก็จะเป็นเซเลีย
ちょっと、ジロジロ見るんじゃないわよ。
เซเลียไม่ใช่ตัวทำ damage นะ บอกเลยตรงนี้เลยว่าเซเลียไม่ใช่ตัวทำแบบ damage ล้วนนะ เพราะว่าเซเลียเขาเล่นกัน เพราะว่าอันนี้นะครับผมไอชุดเนี้ย ชุดบันนี่อ่ะจะทำให้ chain เพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งทวีคูณนะนึกออกปะสมมุติว่า เราตีไป2 chain ก็จะเราจะได้เป็น4อย่างเงี้ย มันจะคูณขึ้นไปเรื่อยๆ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 ใช่ใช่ผมไม่ลืมเซียมันจะต้องค่อยๆอธิบายไป ก็คือเซเลียเนี่ยจะทำให้ chain มันทวีคูณขึ้นไปอีก ถ้าเราใช้ น้องเลฟิเทียและ เนี่ยบันนี่เซเลียพร้อมกันอ่ะ chain มันจะโคตรทวีคูณขึ้นไปอีก ก็คือเพิ่มทีละ2 2 2 2เบิ้ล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 ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็สำหรับชุดอื่นนะครับผมชุดอื่นตรงนี้เนี่ย
自ら招いたことよ。
เราจะเห็นได้ว่าน้องเป็น support แบบ 100%เลยเพราะว่า ไม่ใช่ 100%น้องเป็น support อเนกประสงค์ตรงที่ว่าน้องทำ damage ได้นิดหน่อย แต่น้องสามารถลดพลังโจมตีเวทของศัตรูได้ และน้องสามารถลดพลังโจมตีกายของศัตรูได้นะครับ แต่ชุดพวกนี้
諦めた方
เราเอาไว้ทำอะไร ชุดนี้เราเอาไว้เพิ่ม chain นะครับผมเพราะน้องตี 7 ครั้งได้ 7 ได้ 7 chain ใช่ไหม7 chain นี่คือยังไม่นับการใส่แปะแปะอันนี้ไปก่อนนะ ถ้าสมมติเราแปะแปะบันนี่ไปก่อน ปึ้ง ปุ๊บ อันนี้อีก
しょうがないのね。
แล้วก็ชุดนี้ตามเนี่ย เราจะได้เป็น 14 chain แล้วถ้าเราใช้น้องเลวิเทียด้วย ก็จะเป็น 21 chain นะครับผมเป็น 21 chain ไปเลย มันจะประมาณนี้ 21 chain นี่คือได้จากตัวละครตัวเดียวนะ ได้จากตัวละครตัวเดียว ยังไม่รวมตัวละครตัวอื่นที่จะมา combo มากขึ้น ยังไม่รวมตัวละครตัวอื่นที่เราจะทำให้ chain มันไปได้มากขึ้น ถ้าผมจำไม่ผิด1 chain ที่ขึ้นที่ศัตรูจะทำให้ damage อ่ะมันแรงขึ้น 20 หรือ 30%อันนี้ผมไม่มั่นใจจริงเรื่องนี้ผมลืมแล้ว แต่ว่าประมาณ 20-30%นี่แหละ จะแรงขึ้นหรือ 10%อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจ รอข้อมูลชัวร์แล้วกัน แต่ว่ายิ่ง chain เยอะ damage ก็ยิ่งแรงขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ถ้าพูดถึง sup แบบอเนกประสงค์อีกเหรอ ในอันนี้ก็คือเนี่ย
お弁当
น้องรูเหรอ
たくさん持ってきたよ。
คนไม่ค่อยพูดถึง แล้วเกมไม่ค่อยอวย แต่น้องสามารถ buff crit rate ได้ เพิ่ม Energy Guard ได้ นะครับผม แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ ชุดเป็นชุดผัก
みんなと一緒に駆け
ชุดผัก ชุดหลบ ชุดเนี้ย ชุดหลบอย่างนี้นะครับผม 10%โอเค 10%นะ chain ก็คือ 10% chain ทุกๆ 1 chain จะเพิ่ม 10%ก็ 200 chain ก็ตามนั้นนะครับ คูณเอา 200 chain มันใครจะไปถึง 20 chain 30 chain 50 chain อย่างเงี้ยไปถึงได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าดูตาม Attack Time จะเพิ่ม chain 1อยู่แล้ว ประมาณนั้นนะครับผม 30 chain นะครับผมประมาณนั้น มันจะเพิ่ม damage เป็นเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆเนาะเอาไปคูณได้เลยเต็มที่ อันนี้ก็เป็น sup อีกตัวหนึ่งที่อเนกประสงค์ แต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะว่าน้องแค่ buff
お散歩する
crit rate นะครับ
の？
แล้วก็ชุดอื่นก็จะเป็นชุดผักชุดหลบนะครับผมก็คือเอามายืนข้างหน้าไว้นะครับผมเพื่อให้มอนตีมาแล้วน้องก็จะหลบหลบนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้หลบ100นะ มันหลบแค่ 75%ก็สามารถดึงเป้าได้ ดึงเป้าหมายความว่าไม่ใช่ taunt แต่เป็นการที่เอามายืนไว้ให้มอนตีไม่โดนเฉยหลบหลบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปกันที่ตัวสุดท้ายของ sup ละ
営業チームの
ก็คือน้องเซีย
セール
น้องเซียชุดนี้เนี่ยนะ เพราะว่า
は関係あり。
ชุด อื่นเนี่ย
頑張ってみます。
เป็นชุดที่แบบว่าเปิด barrier ก็คือแบบว่าทำให้ตัวเองอึดขึ้น รี SP นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็จะ heal นะครับผม heal ตัวเอง <laughs> แล้วก็ taunt นะครับผม มันจะเป็นการ combo กันตรงที่ว่าให้เราอ่ะเปิดชุดนี้ก่อน เสียงน้องดีต่อใจจริงๆ
私が選んだ仕事ですもの。
<laughs> เสียงดีครับ เสียงดีจริง ก็คือให้เราเปิดชุดนี้ก่อน ชุดนี้เนี่ยจะเป็นการรับ damage นะครับผม เอาไอ้เจ้าล่มปืนอันเนี้ยมารับ damage สมมติว่าน้องเริ่มรับ damage เนี่ยน้องก็จะเพิ่ม stack พลังโจมตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม8 turn รับได้ 99 stack สูงสุดนะครับผม 1 stack เพิ่ม 15%ที่บวก 2 นะ ตรงเนี้ยถ้าบวก 3 10 17 บวก 4 ก็คือ 20 บวก 5 22 นะครับผม แล้วก็ทำโพก็จะลด cooldown ลง แล้วก็ลดการใช้ SP ลงนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ buff จะอยู่นานเป็น 8 turn นะครับผม ก็เราเปิดชุดนี้นะครับผม ชุดออฟฟิศรับ damage ปุ๊บ เราก็เปิดอันนี้เป็น
ないでください。
taunt เพื่อให้มอนมาโจมตี แต่ว่าปกติเวลาเราเล่นกันในการตีบอสหรือว่า fiend hunter ใช่ใช่ อันนี้คือกระสอบทราย no one จริงๆ ก็คือเวลาเราเล่นตีบอสหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะขยับตัวน้องอ่ะไปยืนรับ damage เลย เรารู้อยู่แล้วว่าบอสจะตีตรงไหนใช่ปะเราขยับน้องไปรับ damage เพื่อให้ damage มา stack ไปถึงเพื่อนในทีมที่เหลือให้มากที่สุดนะครับผม ก็จะใช้แค่แบบ skill นี้เพื่อเปิด barrier แล้วก็รี SP นะครับผม แล้วก็อันนี้สลับกันไปสำหรับการเล่นบอสนะ แต่สำหรับการเล่นปกติถ้าอยากเล่นปกติก็คือมีชุดนี้ taunt ได้เพื่อเอา damage ก็ได้นะครับผมก็ได้ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละคร support เนาะหมดแล้ว ผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ support ในเกมนี้นะ ถ้าพูดกันถึงตัว support เนาะไอ้3ตัวเนี้ยที่ขึ้นมา ถ้าจะไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วมั้งนะครับผมเพราะพูดกันไปบ่อยมาก แต่ไหนๆก็พูดแล้วเทเลเซ่ครับ ชุดนี้เป็นชุดว่ายน้ำเป็นชุด limited นะครับผมทำให้ chain ที่ต่ำกว่า 8อะแรงขึ้น ก็คือถ้าสมมติเราตีโจมตีที่ chain แบบไม่ถึง8อ่ะ จะแรงขึ้นปะวะหรือ5 5ดิผมอ่าน8 turn เฉยงงแล้วเนี่ยเบอร์เพิ่งตื่นนอนก็น้อยก็คือ chain 5นะครับผมขอแก้นะ chain 5 chain น้อยกว่า5 5พอดีหรือน้อยกว่า5จะตีแรงขึ้น 180% อ่ะอันนี้ชุดนี้นะชุดสำหรับ buff
露出度が高いのはもう少し休んでいってもいいですよ。
แล้วก็ชุดนี้ เป็นชุดที่ทำให้ Buff โจมตีทั้ง2 สายแรงขึ้น
あなたなら。
120% และ heal ด้วย4 turn นะครับก็คือ buff เป็นรูปนี้ buff เป็นรูปแบบว่าบวกใหญ่ผมจะเรียกว่าบวกใหญ่แล้วกันบวกใหญ่ครับเพราะว่าผมทำโพมาเนาะปกติมันจะ buff แค่9ช่องถ้าอัพโพอ่ะมันจะเป็นบวกใหญ่แบบนี้ชุดมันจะเป็นแบบว่า heal แบบบวกใหญ่นะครับสำหรับชุดนี้เนาะแล้วก็ชุดนี้ก็เป็นชุดที่
私の前に立たないでください。
รี mana รี SP นั่นแหละแล้วก็ผลักด้วยนะครับผลักเป็นแถวผลักเป็นแถวผลักเป็นแถบไปแล้วก็ติดเลือดออกด้วย นะครับติดเลือดติดเลือดไหลให้กับศัตรูด้วยนะครับ เนี่ยมันก็จะมีอะไรที่แบบประมาณนี้เข้าไปอีกแล้วก็ลิเบต้าผมก็คงไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะ
あのお方のために祈る時間です。
อธิบายไป เยอะแล้ว นะครับผมซึ่ง ลิเบต้านี่มันโคตรแบบว่าไปเขาเรียกว่านะ มันไม่สมส่วนเลยอะแบบว่าในรูป cutscene นี่คือข้างล่างอย่างบึ้มพอมานี้ตัวอย่างเล็กนะครับผมก็คือ restore SP 3แล้วก็ทำให้ตีแรงขึ้น นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็คือ เอาง่ายๆว่าเฮเลนาของฝั่งเวทเป็นยังไงน้องลิเบต้าเป็นอย่างนั้น แทบจะเหมือนกันเลยแทบจะก๊อปวางกันมาเลยแค่เปลี่ยนเขาเรียกว่าไงนะเปลี่ยนสายเฉยจากสายกายก็เป็นสายเวทโอเค ไปเช็คจากไลฟ์อีกทีแล้วน้อง ยูเฮมมิน่ามี skill คล้ายฮิคาเกะ น่าจะอยู่ระดับ must have อีกคนเอาอีกแล้ว must have อีกแล้ว
信仰とは
นะครับ must have อีกแล้วนะครับตอนนี้
黒い底の素敵なお方、
<laughs> Onsen Manager ตรงนี้นะครับผมก็คือ
少しだけ耳を貸していただけませんか？
chain นะครับผม chain ที่มากกว่า10จะตีแรงขึ้น 130% แล้วก็ heal ด้วยโอเค
ピーティ、
ไปไดอา
分析を開始して。
น่าก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผมทำให้ buff ตีธาตุแรงขึ้น 220% นะครับตรงนี้แล้วก็เพิ่ม crit rate ด้วย หมดแล้วตัว sup นะครับผม เดี๋ยวตัดช่วงนี้ไปลงคลิปอีกรอบนึงมีสายผิดปกติไหมครับผิดปกติคือยังไงครับสายผิดปกติ สายผิดปกตินี่ผมอยากรู้เลยว่าสายผิดปกติคือยังไง damage ทางอ้อมอะไรพวกนี้ครับอ๋อ damage ทางอ้อมเหรอ ถ้าพูดว่า damage ทางอ้อมผมว่าถ้า damage ทางอ้อมน่าจะเป็น
ヘッタ様の意のままに。
เคาน์เตอร์ไหมอย่างแกนเคาน์เตอร์ก็ต้องเน้นเลือดอยู่แล้วเน้นเคาน์เตอร์ใช่ไหมเบสชุดใหม่
切り捨てたものは取り戻せない。
เป็นเคาน์เตอร์เหมือนกันนะครับผม
この剣も姉上我こそが剣。
ชุดนี้ เป็นเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็ถ้า damage ทางอ้อมอีกอย่างหนึ่งคือ ที่เห็นแบบชัดเจนเลยนะก็คือ นี่
リアと
ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับน้อง เลียทีสตรงนี้เพราะว่าน้องเลียทีสทำให้ติด burn นะครับผมติด burn ก็คือก็เหมือนกับเลือดไหลนะครับแต่ติด burn เพิ่มขึ้น โจมตีไปครั้งแรกโดน damage แล้วและยัง burn ต่ออีกนะครับผมในอีก3 turn ก็ burn ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
旦那様、
ซึ่งมันจะ combo กับชุดนี้
私を今、
นะครับผมชุดนี้เนี่ย
どこを見てたのかしら。
ทำให้ติดแบบว่าศัตรูที่ติด burn ศัตรูที่ติด burn ติดเลือดไหลติดอะไรก็ตามแต่ที่เป็น damage over time อ่ะที่เป็นแบบว่ากัดกินศัตรูอยู่นะครับผมจะทำให้ชุดเนี้ย โจมตีได้แรงขึ้น นะครับผมทำให้ชุดเนี้ยปาไปทีนึงอ่ะแรงขึ้นมากๆมอร์เฟียชุดหลักเป็นตัว debuff ใช่ใช่พวก damage dot ใช่ใช่อันนี้คือพวก damage dot นะครับผมอันนี้เป็นพวก damage dot เลยแล้วพวก damage dot ต่างๆอ่ะก็ต้องจบที่เลีย
お疲れのご主人様のためのご褒美。
จบที่ชุดนี้นะ จบที่เลียทีชุดนี้เพราะว่าเลียทีชุดนี้ จะแบบตี damage คนตัวที่ติด damage dot อยู่อ่ะแรงแบบแรงแบบแรงสุดๆไปเลยนะครับผมปาไปทีเดียวนี่หายยกโขงนะครับผมแต่ผมไม่ได้เล่นไกลก็เลยไม่มีนะครับแล้วก็ damage dot ตัวอื่นหรอก็คือ ไอ้นี่ ผมหาตัว main ตัวเองไม่เจอวะ ไปไหนแล้วเนี่ยนี่
霧のグレイ。
เกร
耳にした俺に任せておけ。
นะครับผม เกรก็จะทำให้ติดพิษ
瞬く間に終わらせてみせよう。
ก็เป็น damage dot เหมือนกันนะครับผมเกรทำให้ติดพิษเป็น damage dot เหมือนกันส่วนใหญ่เกรที่จะเล่นกันจะเป็นชุดนี้ฮะ
全軍進撃だ。
เพราะว่าชุดนี้ได้ chain เยอะแล้วก็ติดพิษด้วยเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวก damage ที่เป็น ไม่ใช่เป็น damage ทางอ้อมที่พูดถึงนะครับผมเป็นประมาณนั้นเป็น damage dot กลับมาแล้ว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวครับคุณพ่อบ้านโอเคอันนี้ก็พูดถึง damage dot เนาะประมาณนี้แล้วก็มีตัวไหนอีกอะที่เป็นแบบ damage dot เนาะ ก็ หลักๆก็ประมาณนั้นแหละครับ damage dot เนี่ยอะ
ああ、手が滑ってもうたがな。
ดาวี ก็ติดเลือดไหลเหมือนกันติดเป็น damage ที่แบบเป็นไอ้นี่เหมือนกัน เป็น damage over time เหมือนกันนะครับผมพวก DOT นะครับผมอันนี้ก็ติดเหมือนกัน นะครับ อันนี้คือ damage ทางอ้อมนะไม่ใช่ damage แบบ burst แล้วมันก็จะมี พี่ชายหมิ่นสายกายภาพอ่ะเฮ้ยผมไม่ได้หมิ่นผมแค่ชอบเล่นเวทเพราะสาวๆเยอะดี <laughs> ดูดิ สาวแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะทีมเวทนี่สาวเพียบ นี่มีหนุ่มอยู่นี่
拙者の本気を出します。
หนุ่มคนนี้แหละทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมดของเกมนี้นะครับผม แล้วก็มีหนุ่มนี่อีกหนุ่มหนึ่ง สุดเบียวของเรา
木がとても
แต่แรงมากเลยนะนาท้าตีแรงมากนะครับผมทำไปเล่นไป เห็นตัวบู้แล้วไม่ค่อยอยากใช้เลยเป็นอะไร <laughs> คูเอ้ยคูจริง พี่เจเดนนี่ตัวคูเลย แล้วก็มันจะมี damage ที่เราไม่ได้พูดถึงตอนนี้เนาะก็คือ damage ของ
あなたの
ยูสเทีย
どんな味なのでしょう。
นะครับผมจัตเทียตรงเนี้ยเป็น damage แบบ fix damage นะครับผมก็คือตีแบบไม่สนเกราะ แล้วก็ไม่ติดคีด้วยนะครับผมเป็น fix damage ยูเทียจะเป็น fix damage แล้วเห็นเขียนไว้เลยเนี่ยว่า
邪魔をす るなら切り捨てます。
fix damage นะครับผมเนี่ย fix damage เขาคือเขาจะไม่กันอะไรแบบว่าทะลุอะทะลุกันนะครับผม fix damage ตรงนี้ แล้วรู้สึกว่าจะไม่นับ chain ด้วยไหมอ๋อ นับอยู่ดีนี่นะเออ นับ chain แต่ว่าไม่นับป้องกันนะครับผมไม่นับป้องกันแต่นับ chain นับอย่างอื่นอยู่ อันนี้จะเป็น fix damage fix damage ก็คือไม่สามารถแบบว่าเพิ่มได้จากตรงที่มันกำหนดมายกเว้น
皆さん、戦う準備をしましょう。
เขาเรียกว่าไงนะ คือมันจะไม่คีอ่ะเออ ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ fix อ่ะหรือจำผิดวะอาจจะจำผิดก็ได้มั้ง ไม่ผิด มันไม่คีถูกแล้ว fix damage ไม่คีใช่ fix damage จะไม่คีแต่ว่า damage แต่ว่าอย่างอื่นนับรวม ไม่คีไม่นับป้องกัน ให้จัดไปอยู่ในตัว PVP พวก fix damage ใช่ครับผม เพราะว่า PVP อ่ะเลือดของตัวละครใน PVP อ่ะมันไม่เยอะ อย่างยุทธเทียเงี้ยกระโดดไป 5,000 ทีเดียวแทบจะตายทุกตัวเลยนะ ผมมั่นใจผมรับประกันเลยว่า ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาใส่เป็นเสื้อกันเวทมายังไงก็ตาย <laughs> จริงๆ เลือดเกมนี้มันไม่ได้เยอะครับ ตัวที่เลือดเยอะจริงๆ มีแค่แกลนอะแกลนกับพวกแบบ ไอ้น้องอะไรนะที่เพิ่งเข้ามา เล็กลีดที่ต้องเลือด20,000ขึ้นน่ะ เลือด20,000ขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยเล็กลีดอย่างเงี้ยต้องถ้าอยากจะเล่นก็ต้องเลือด20,000ขึ้น นะครับผมประมาณนี้นะ อันนี้เป็น damage ที่แบบ ไม่ใช่ damage หลัก เป็น damage fix แล้วมันจะมีอะไรอีกไหมที่เป็น damage เหรอ ผมกำลังดู ผมกำลังคิดอยู่ไม่ก็ ไม่น่ามีแล้วอ่ะ ไม่น่ามีแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นการโจมตีแบบโดยตรงแล้วก็มีตัวเดียวที่ตอนนี้ที่การโจมตีไม่ได้เป็นโดยตรงก็คือน้องมอพีนี่แหละก็คือ
いつになったら
เป็นสาย summon ทั้งสองชุดเลยนะครับผม
私がいなければいらっしゃいませ。
เป็นสาย summon ทั้งคู่เลยแล้วก็เอาตัวที่
黙って我が
summon ออกมาวิ่งไปชนนะครับผมทั้งคู่เลยยังไม่ได้มี skill อื่นออกมา แล้วก็ไอที่เรารู้แล้วคือน้องมอพีที่เป็นชุดปกติเมื่อกี้ชุดแม่ชีอ่ะก็จะเป็นตัวละครสาย debuff เพื่อให้ summon ได้เก่งขึ้นนะประมาณนั้นนะครับ น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วป่ะสำหรับตัวละครเนาะน่าจะเคลียร์แบบเคลียร์มากเลยรอบนี้ไลฟ์นานแล้วก็เคลียร์ประเด็นนะครับผมจะตัดตรงนี้ไปลงในนั้นด้วยในคลิปด้วยแหละ